อดิศักดิ์ไกรษร ศูนย์หน้าทีมชาติไทยครับ ที่ปัจจุบันค้าแข้งในลีกมาเลเซียกับทีมตังกานู เอฟ ซี กลับมาคัมแบ็คในรอบ สี่ นัดครับ และทำประตูเปิดหัวให้ทีมบุกเอาชนะเปรัก เอฟ ซี ถึงถิ่น สาม ประตูต่อศูนย์พร้อมขยับขึ้นอันดับ หก ของตาราง สำหรับอดิศักดิ์ไกรษรครับ ที่ผ่านมามีอาการบาดเจ็บทำให้หลุดออกจากทีมไปสี่นัด และนี่คือประตูที่ สาม ในฤดูกาลนี้ของเจ้าก๊อฟอดิศักดิ์ไกรษรที่ซัดให้กับตังกานู เอฟ ซี ขอให้อดิศักดิ์ไกรษรครับทำฟอร์มดีๆครับ ไปค้าแข้งต่างแดนที่ซุปเปอร์ลีกมาเลเซีย ตอนนี้ยิงไปแล้วครับ สาม ประตูให้กับตังกานู เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้อดิศักดิ์ไกรษรครับผม